คุณธนิตวัฒน์คะเชิญค่ะ
จากกรณีเครื่องบินแอร์เอเชียอินโดนีเซียหายนะครับมาดูกันว่าสภาพอากาศช่วงนี้เหมาะแก่การบินในช่วงปีใหม่อย่างไรครับ ปัญหาหนึ่งที่กำลังคาดว่าเกี่ยวข้องกับการหายไปของเครื่องบินแอร์เอเชียอินโดนีเซียนะครับ QZ 8501 บริเวณทะเลชวาประเทศอินโดนีเซียก็คือสภาพอากาศในเส้นทางการบินครับ TV 360 องศาจึงตรวจสอบเพื่อให้ข้อมูลแก่คุณผู้ชมที่มีแผนเดินทางในบริเวณดังกล่าวโดยเฉพาะช่วงปีใหม่นะครับจากกราฟิกข้อมูลอากาศข้อข่าว 3ครับบริเวณจุดเกิดเหตุอยู่ใต้ไทยลงไปกราฟิกดาวเทียมแสดงกลุ่มเมฆล่าสุดยังคงปกคลุมหนาแน่นตั้งแต่ประเทศมาเลเซียลงมาทางใต้ของสิงคโปร์ไปจนถึงทะเลชวาประเทศอินโดนีเซียเลยนะครับโดยในจุดเกิดเหตุวันนี้ครับยังคงมีเมฆมากแต่ไม่มีลักษณะของกลุ่มฝนปรากฏจากภาพนี่คือลักษณะของบริเวณที่มีสภาพอากาศที่แปรปรวนหนักพื้นที่หนึ่งเลยนะครับเกิดจากตอนนี้ครับมีร่องมรสุมหรือร่องฝนซึ่งเป็นแนวลากเชื่อมต่อระหว่างหย่อมความกดอากาศต่ำสัญลักษณ์รูปตัว L ที่ติดต่อกันนะครับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ลงมาจากจีนตัวการเดียวกันครับกับการทำให้ประเทศไทยตอนบนของเรานั้นมีความหนาวเย็นก็เป็นตัวการหนึ่งที่กดดันให้ร่องมรสุมในบริเวณนี้มีความแรงด้วยนายวีระสมาลีศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกบอกว่าร่องฝนบริเวณนี้เพิ่งมีกำลังแรงสุดในรอบ 10 ปีครับสังเกตได้จากว่าการมีฝนตกหนักที่มาเลเซียในสัปดาห์ก่อนจนเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่หลายพื้นที่การเกิดพายุฝนฟ้าคะนองในบริเวณทะเลชวาช่วงนี้จึงต่อเนื่องความรุนแรงและความแรงของร่องมรสุมในช่วงนั้นด้วยนะครับ AccuWeather.com ก็รายงานว่าบริเวณทะเลชวานั้นจะมีพายุฝนฟ้าคะนองก่อตัวต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์นี้ขณะที่ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองนี้ก็มีศักยภาพที่ทำให้เกิดสภาพอากาศที่รุนแรงลมเฉือนหรือวินเชียร์ที่มีกำลังแรงและฟ้าร้องฟ้าผ่าที่เป็นอันตรายต่อการบินได้ครับและนี่ก็เป็นสาเหตุที่นักอุตุนิยมวิทยาประจำ AccuWeather.com คาดการณ์ว่าทำให้นักบินต้องเปลี่ยนระดับเพดานบินหนีเมฆฝนให้สูงขึ้นไปนะครับจากลักษณะสภาพอากาศที่น่ากลัวแบบนี้ครับแล้วปีใหม่นี้คนที่จะเดินทางโดยเครื่องบินผ่านบริเวณทางใต้ของไทยมาเลเซียสิงคโปร์และอินโดนีเซียจะเป็นอย่างไรนะครับจากการตรวจสอบกราฟิกข้อมูลอากาศของครอบครัวข่าว 3ก็ชี้ว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกปัจจุบันนะครับจะมีกำลังแรงไปจนถึงวันที่ 3 มกราคมแต่นายวิรัสมาลีศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกบอกว่าสำหรับพื้นที่บริเวณทะเลชวาซึ่งอยู่ใต้ลงไปเนี่ยครับยอมความกดอากาศต่ำบริเวณนี้ตัวการที่ทำให้เกิดฝนหนักนั้นจะอ่อนกำลังลงทำให้ความรุนแรงของพายุฝนฟ้าคะนองในบริเวณนี้จะลดลงไปในช่วงปีใหม่ไม่มีสภาพอากาศที่รุนแรงแบบเมื่อวานนี้นะครับอย่างไรก็ตามนี่คือลักษณะธรรมชาติปกติของสภาพอากาศประเทศอินโดนีเซียในช่วงฤดูฝนที่จะมีความปั่นป่วนรุนแรงสูงสุดในช่วงเดือนธันวาคมต่อเนื่องเดือนมกราคมของทุกปีนะครับใครบินไปมาเลเซียสิงคโปร์และอินโดนีเซียระยะนี้ก็ขอให้ทำใจเตรียมเจอกับสภาพอากาศที่แปรปรวนนี้ด้วยครับส่วนการเดินทางทางอากาศในไทยช่วงปีใหม่จะน่าเป็นห่วงแบบนี้ด้วยหรือไม่ในช่วงเรื่องเด่นเย็นนี้มาติดตามกันต่อกับ TV 360 องศานะครับ ส่วนลักษณะอากาศในบริเวณอื่นสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรเราจะมาติดตามกันต่อเลยนะครับ สภาพอากาศประจำสัปดาห์นี้เมื่อความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะแรงถึง 3 มกราคมนะครับเช้าพรุ่งนี้อุณหภูมิในประเทศไทยตอนบนจะลดลงครับต่อกันทั่วหน้า 1-3 องศาทำให้ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราจะมีอุณหภูมิลดลง 3-5 องศานะครับพรุ่งนี้ต่ำสุดอยู่ที่ภาคเหนือตอนบน 14 องศายอดดอย 4 องศามีน้ำค้างแข็งให้ดูบางพื้นที่ถึงปีใหม่แน่ส่วนกรุงเทพพรุ่งนี้ยังไม่เย็นมากนะครับต่ำสุด 23 องศาสำหรับภาคใต้ให้ระวังฝนหนักตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นอ่าวไทยสูง 2-4 เมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งนะครับระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงซัดฝั่งด้วยนะครับ และปิดท้ายทีวี 360 องศาและดารารักโลกขอส่งความสุขปีใหม่กับผู้ชมตลอดทั้งสัปดาห์นี้วันนี้พบกับน้องฝ้ายนันทนัทจากละครลูกไม้ลายรักครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝ้ายนันทนัทโลสุวรรณนะคะ ก็ปีใหม่ปีนี้ค่ะ ขอให้แฟนๆชาวช่อง 3 ทุกคนค่ะ มีความสุขกายสบายใจนะคะ สิ่งที่ผิดหวังเสียใจเนี่ยก็ทิ้งไว้กับปีเก่าค่ะ แล้วเพราะนี่คือทีวี 360 องศา
ขอบคุณท่าที่น่ารักของน้องฝ้ายนะครับตามกันต่อเรื่องเด่นเย็นนี้เลยครับเพราะนี่คือทีวี 360 องศาครับ
สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน